สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไอด้าเวสป้าพามาเที่ยวที่ PakPap Cafe นะคะ เป็นร้านติดถนน มีมุมถ่ายรูปให้เยอะมากเลยค่ะ PakPap Cafe ตั้งอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ จากสะพานรักทะเลบางขุนเทียนนะคะ ไม่ไกลกันเลยค่ะ ที่ร้านนี้เป็นร้าน pet friendly นะคะ เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ค่ะ ที่ร้านนี้จะมีสองโซนให้นั่งด้วยนะคะ โซนแรกคือนั่งในร้านค่ะ ส่วนโซนที่สอง
คือนั่งริมทะเลครับ
นั่งข้าง เหมาะกับการนั่งชิลลมเย็นสบายๆเลยค่ะ วิวดีมาก เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังพาไปดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก่อนเข้ามา ก่อนที่จะไปตรงที่นั่งที่เราจะไปนั่งอะค่ะ เขามีมุมถ่ายรูปด้วยนะคะ
ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ แต่ไอด้าและเวทป้าเลือกริม
คลองค่ะทุกคน นี่นี้เราก็กำลังจะเดินไปที่โต๊ะของเรากันค่ะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะเดินไปหาโต๊ะว่าจะนั่งไหนดี อันนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปได้เหมือนกันนะคะ ไอด้าเกิดป้าอยากไปนั่งตรงนั้นมากเลยค่ะทุกคน อย่าลืมถอดรองเท้านะคะ นี่ทุกคนมุมนี้สวยมากเป็นมุมถ่ายรูปที่ดีเลยสำหรับคนชอบถ่ายรูป
นี่ครับหม่าม้าก็ถ่ายรูปมาฝั่งเรานะครับ นี่ bye bye นั่นครับเห็นไหมครับ เนี่ยกำลังดูโทรศัพท์กันอยู่ครับ น่ะ เจเห็นครับ แล้วน้องก็เห็นตาม bye bye แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็อาหารก็เลยมาแล้วครับ ชาไทย แล้วก็อะไรอ่ะ คือกาแฟนะครับมัคเกียโต้ครับ นี่ครับ น้องก็กินนมสดกันนะครับนี่อร่อยมาก นมแท้ครับ นี่กินแล้ว โอ้โห <laughs> เจ๊กินเออขนมปัง ขนมปังเนยนมนะครับ เจ๊เจ๊เคี้ยวคำใหญ่เกิน
<laughs> มันใหญ่มากเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก
นี่เฟรนช์ฟรายมาแล้ว
ไปไอด้าเกิดไปคาเฟ่ที่ไหนไม่พลาดเฟรนช์ฟรายค่ะ
ลองไปดูคลิปก่อนๆก็จะมีเฟรนช์ฟรายทุกคลิปเลยครับ
ร้านนี้เปิด เก้าโมงถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ ร้านนี้มีอาหารและเครื่องดื่มให้บริการเยอะมากเลยนะคะ มีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวปักหมุดแผนที่ไว้นะคะ ไว้ในลิงก์ด้านล่างเลยนะทุกคน ตอนนี้ไอด้าเวสป้าขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย